FC ถ่ายรูปกับป้าแตนเด้อครับเด้อ
ค่ะ
จ้าเพิ่นเขาเจ้า
แต่เบิ่งผลงานเสียงเฮา ยายเบิ่งมือแล้วป้าแตน
ตัวใดไหมบ่ ได้ตัวใดไหมอยู่บ่
ตามตลอด
ไม่ได้จ้าไม่ได้ฝันยังเลย
บ่ ถึกแล้วเนาะ90 ล้านแล้ว
บ่ค่อยฝันปานใดค่ะ
ไปก็ไป
ถึกแล้ว
เป็นเรื่องเป็นล่าเลยฝันเลย
ถึกแล้ว90 ล้านแล้ว
ถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับ 90 ล้านนะครับ อยู่กับป้าแตนแล้ว
ล้านที่ป้าแล้วค่ะ
นี่เด้บ้านเลขที่นี่เด้79นี่
ไว้แล้ว
79หาซื้อกับบ่ได้เอ้าอันทะเบียนรถนี่
แบ่งมาให้ยูทูบเบอร์สักคนละล้าน
ค่าไหนค่ะ
ที่นี่
กันยายถึงบ้านไงดอก
นี่บ่นี่บ่3127
ยูทูบเบอร์20 คนเนี่ย
เขากำลังมอบลอตเตอรี่ ให้ป้าแตนอีกด้วยครับ เด้อซื้อจากแผงลุงม่นนี่แหละครับ ซื้อจากแผงลุงมนนี่แหละ มันตัวเดียวกันบ่
เขาคิดว่าเก่าล้านมันให้18 ล้านเลย
18เลยครับ ปันผมจักล้านก็ได้ครับ
ถ้าแต่แบบว่าเป็นคนเนี่ย
มันหลายหลายกับปันผมจักล้านก็ได้เนาะ
มาจากไหนเนาะเนี่ยครับ ครับกรุงเทพนะครับป้าแตนหันมาจากหน่อยนะครับ อ๋อนี่เด้อครับเด้อ
พอสุนันท์เนาะที่ให้ป้า
เดี๋ยวหนู
แล้วเราก็จะวันที่ 1ไปบ้านเงียบ
มา FC มาจากกรุงเทพนะครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้นะครับ FC นะ แคปหน้าจอไว้